ฉันขอร้องได้ไหมที่อยากเข้ามา เธอเข้ามายิ้มหัว อยู่ให้ไกลจากชีวิตฉัน ก็แค่อยากจะพูดดีๆหวังว่าเธอจะรับฟัง หรือเธอยัง ไม่เข้าใจ สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน จะไม่ยอมยกมันให้ใคร ถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน เธออยากได้นั้นก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ ฉันไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร ขอให้เธอเข้าใจฉันหน่อย ช่วยหลีกให้ไกลจากคนของฉัน ก็แค่อยากจะพูดดีๆหวังว่าเธอจะรับฟัง หรือเธอยัง ไม่เข้าใจ สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน จะไม่ยอมยกมันให้ใคร ถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน ถ้าอยากได้นั้นก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ ถ้าอยากได้นั้นก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใคร ต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแกรนครับผม
กราบสวัสดีค่ะ
เจริญพรจ้า
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้ไพเราะแล้วก็เนียบมากๆนะฮะนั่งฟังอยู่นี่ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยฟังแล้วก็ครอบเคลิ้มยิ่งมองหน้าแล้วโอ้ย
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยโอ้ยนี่คืออะไรคะพี่ภาคกุ้ง
ใจละลายครับผมนะ
โอ้ ย
สว่างว่าทะลุแว่นเข้ามาเลยทีเดียว ซ้อมหนักไหมฮะน้องแกรนฮะ
ก็เพลงนี้นะคะก็ถือว่าซ้อมค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแกรนอ่ะคือปกติจะร้องแต่เพลงแบบเพลงแดนซ์ค่ะ
เพลงแดนซ์เพลงเร็ว
ใช่เพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้องเพลงช้าแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร้องเพลงเป็นแบบเป็นป๊อปร็อกอะค่ะแล้วก็ต้องมีความหนักแน่นต้องแบบต้องมี
อ๋อ อ๋อ
inner ด้วยที่แบบ inner ที่แบบประชดประชันเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเนื้อเพลงมันจะประมาณนั้นใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบทำความเข้าใจในเรื่องของ
อ๋อ
inner ด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรฮะ
สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉันค่ะยาวมากจริงๆ
เขามีความมั่นใจนะเวลาร้องนะโอ้โหแบบคือถ้าเป็นผู้หญิงสมมติว่าเป็นผู้หญิงผมไม่กล้าแย่งเขาเลยนะ
ครับ
เขาแบบชัดเจนมากเลยอ่ะไม่ยอมเสียใครเดินโอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม
เอาเรื่อง
คือดูแววตาการร้องแล้วก็ฟังเสียงร้องเนี่ยดูเหมือนห้องนี้ไม่มีคนอยู่เลยเหมือนมีแกรนแบบเจิดจรัสอยู่คนเดียว
เลยอ่ะ อ่า
โอ้โหค่ะ
สิ่งที่เป็นฉัน ที่คือเธอฉัน ต้องแค่เธอไป ฉัน นี่ดูไม่มองใครเลยอ่ะ
ร้องเพลงเขามันก็เป็นเสียเพลงเขาเวลาร้องมันต้องชัดเจนเนื้อเพลงมันต้องแม่น
ครับ
สิ่งที่คือของฉันนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยว
เออท่านค่ะ
เพลง
ชอบแต่ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
นี้ประโยคไหนวรรคไหนที่น้องแกรนชอบเป็นพิเศษ
เจริญพร
การชอบท่อนฮุกค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเข้าถึงอารมณ์ดีมันแบบดูแบบสะใจดีอย่างเช่นถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใคร
ท่อนฮุก
อย่างเงี้ยค่ะ
ตรงกับชีวิตจริงเปล่า
ใช่ คือถ้าชีวิตจริงถ้าจะมีคนมาแย่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องถามคนของเราด้วยว่าเขาแบบเขาจะอะไรยังไงแต่ว่าถ้าเขาพร้อมที่จะไปอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยเขาไปนะ
ก็พอเขาไปปุ๊บก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาบ้างก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จำเลยคุณภาพคุณเนี่ย
อะไรครับพี่
อะไรก็ชงให้พระตลอด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ชงน้ำปานะ
อ๋อ
พวกน้ำร้อนโกโก้อะไรอย่างงี้
ชงให้ตัวเองใช่ไหม
มีธรรมะไหมครับพระอาจารย์ครับเพลงนี้
ชัดเจนนะอะไรที่ไม่ใช่คืออะไรคือพระจะมีคำสอนว่าอะไรไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราอันนี้คุณแกรนมาย้ำว่าตรงกันข้ามแต่สิ่งที่เป็นของฉันมันก็เป็นของฉันก็ไม่ควรจะไปแย่งใครไม่ควรจะไปโลภอยากได้ของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็แล้วแต่มันจะเกิดปัญหาตามมามากมายทุกคนทุกท่านฉะนั้นควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมียินดีในสิ่งที่ตัวเองได้เราก็จะมีความสุขนะโยมนะโอ้เนื้อเพลงเขาชัดเจนสิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉันจะไม่ยอมยกมันให้ใครถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน
ครับ ครับ
โอ้โห เป๊ะมากเลยค่ะท่านขอบคุณมากค่ะ
inner หนักกว่านักร้องอีกนะฮะ
หนักกว่าแกรนอีก
มันน่าลงน่าลงก็ประมาณในทางโลกมันก็ต้องมีชัดเจนกันบ้าง
inner อินมากเลย ครับ
เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วงั้นอย่าไปแย่งของใครดีกว่านะยอมรักของเราดีกว่าถ้ายังไม่มีก็รอต่อไปเท่านั้นเอง
ครับ
ดังคำสอนที่ว่า โลโภธัมมานังปริปันโถ
แปลว่า
ความโลภมากเป็นอันตรายต่อความดีพอเรามีความดีมาตลอดแต่พอเป็นโลภปั๊บกลายเป็นคนไม่ดีเลยทีเดียวความดีก็จะหายไปฉะนั้นอย่าโลภมากแล้วจะลาภหายนะคุณโยมเจริญพร
สาธุ แหมนะครับลาบหายกินกับข้าวเหนียวไม่อร่อยเลยนะครับผมนะ
คนละลาบ
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วอย่างเดียวคงไม่อร่อยพอนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับน้องแกรนยังมาอีกหนึ่งเพลงนะให้พวกเราได้ฟังกันประมาณไหนแนะนำนิดนึง
ก็ คราวนี้เมื่อกี้ฟังเพลงช้าไปแล้วมาฟังเพลงแดนซ์สไตล์แกรนด์บ้างดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาฟังเพลงบรรเลงธรรมครับผม
โอเคนะคะนะคะ
เรียกละกัน
โอ้โห ไม่รั่วซึม
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอเสียจังโอ้ยฉันเหงาจะตายถ้าเธอไม่เลี้ยวแลไหนไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพล เพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักพักหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยังคิดยังหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม ว่าโอเคนะคะนะคะเจอกันสักพักหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ ขอบคุณค่ะ
โอเคที่สุดเลยนะครับผม โอเคมากมากเลยโอ้โหเรียกได้ว่าพอเปิดตัวมายืนแบบสง่างามนะฮะเพลงขึ้นมาสะบัดผม เด็กผู้ชายแถวหน้านั่งนี้เลยพระอาจารย์
ฮะ ทำไมอ่ะ
นั่นไงโอ้โหไม่เคยดูใกล้ขนาดนี้รายการเรานี่โอ้โหปกติคอนเสิร์ตใหญ่บัตรเป็นพันๆนะครับผมใช่ไหมฮะ
ฮะ
นี่ดูแบบโอ้โหท่านจะแตะตัวเลยอ่ะโอ้
ค่ะ
เสียดายจริงๆอ่ะมาเป็นพระไงมัวแต่สำรวมอยู่ก็นั่งสมาธิอยู่ในกุฏิไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โห
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เมื่อกี้เต้นแบบพร้อมเพรียงมากร้องดีท่า
อ๋อดูอยู่ดูอยู่
โอเคนะนี่ท่าคลาสสิกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของคุณแคทยามาลสีนะฮะท่า
อังกฤษค่ะ
มันจะถึงเมืองนนท์จะไปเมืองนนท์นะ
อังกฤษ
แคทยาอังกฤษ
ขึ้นมาโอ้โหอะไรนะฮะ
ฮะ
อังกฤษ
เหนืออังกฤษเข้านี่เลย
ยังไม่ใช่เลยเหรออังกฤษ
ใช่ค่ะ
ซ้อมเต้นนี่หนักต่อวันนี้ซ้อมกี่ชั่วโมงฮะแกรนฮะ
จริงๆเราเคยมากสุดประมาณ6 ชั่วโมงนะคะ6 ชั่วโมงติดค่ะ
เต้นไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห6 ชั่วโมงพระอาจารย์เคยทำอะไร6 ชั่วโมงไหม
เคยจำวัดยาวที่สุดเนี่ยนะ นอนเนี่ยเคยนอน14 ชั่วโมงติดมาแล้ว
โอ้โห
ช่วงนั้นว่างนะไม่มีงานก็เลย
แม่เป็นเรื่องที่น่ามาคุยมากเลยนะครับผมนอน4 ชั่วโมงติด
ปกติคนเรามันนอนแค่8 ชั่วโมงนะ
บิณฑบาตอะไรไม่เอาเลย
เรือนพรเจ้าวัดที่เขาพบเลยครับช่วงนั้นน่ะ
โอ้โห ซ้อม6 ชั่วโมงติด
ใช่ค่ะ
ถือว่าหนักหน่วงมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าโอเคนะคะเราก็แบบรู้สึก happy เรามีความสุขอะค่ะกับการเต้นการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
โอ้โหเพราะนี่คือฉายา Queen of Dance
อื
เป็นราชินีแห่งการแดนซ์
ม อืม
เรียกได้ว่าตะกี้นี้เต้นนี่เหมือนเดิมแล้วเต้นเหมือนไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น
ค่ะ
ท่าที่ใครเป็นคนออกแบบฮะ
อันนี้ก็คือเหมือนว่ามันเป็นเพลงต้นตำรับของพี่แคทเลยค่ะนี่ก็คือเป็นท่าของพี่แคทเลยคือเราแบบว่ายกพี่แคทเป็นไอดอลเลยอะไรเงี้ยก็เลยชอบเอาเพลงนี้ไปออกตามงานอะไรเงี้ยค่ะไปออกงานแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นเพลงที่แบบทุกๆคนรู้จักเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ เคยเต้นแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมฮะ
เคยค่ะ
เกิดยังไงบ้างฮะ
ก็อย่างเช่นล้มหรือพลิกหรืออะไรเงี้ยมีค่ะเพราะว่าการจะมีแบบว่ามีตีลังกา
อุ้ยจริงเหรอ
มีอะไรเงี้ยบ้างอะนะคะ
ตีลังกา
ก็จะทำให้กาเขาไม่มีที่อยู่นะฮะแล้วบางทีเขาก็
ใช่ฮะเห็นลังกา บางทีซวยไงตีลังกาเดินไปตีหลังพึ่ง
จ้า คนละอย่างกันตีลังกา
อยู่ข้างกัน
หกเขมรตีลังกาโอ้โห
เพลงเมื่อสักครู่นี้
จ้า
ค่ะ
คิดว่ามีธรรมะในเพลงไหมฮะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นเพลงแบบอารมณ์ดีอะนะคะแบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบผู้หญิงเป็นแฟนกับผู้ชายอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่าเธอออกมาเจอฉันหน่อยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ก็เลยโอเคนะคะ
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำนวนของคนสมัยใหม่เจอกันสักนิด
ครับ
ใช่ค่ะ
นึงแป๊บนึงถ้าสมัยก่อนก็ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดี
อ๋อ
ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
จริงหรือเปล่าไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดีเนี่ยคือเดินไปปุ๊บผู้หญิงไม่อยู่นะเห็นหลังคาบ้าน
โอ้โห ไม่รั่วซึม
โอ้
โอ้
แหม
กันร้อน
เรียงกันได้แผ่นชิดดีเหลือเกิน
ความรักเราช่างสนิทชิดเชื้อ
มันมีจริงเหรอครับเนี่ย
มันเป็นสำนวน
อ๋อสำนวน
สมัครสำนวนแล้วไม่เจอเขาก็เจอราคาก็ยังดี
แหม ดูเขายาแนวสิเนียบเหลือเกิน
โอ้เรื่องประชดประชันนี่เหลือเกินพลาดให้ไม่ได้เลย
ครับ
ก็หมายถึงว่านัดกันก็มาเจอกันหน่อยบางทีบางคนนัดแล้วไม่เจอก็โกรธกันนะบางทีขอไปนัดกันเจอหน้าเซเว่นอย่างเงี้ยบางทีเซเว่นสาขาไหนก็ไม่บอก
ครับ อ้าวโอ้โห มีแต่ปืนเลย
โอ้โหนั่นน่ะสิ
ครับ
ก็ต้องบอกให้ชัดเจนด้วยว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรเราก็อย่าไปน้อยลงน้อยใจอะไรกันมากมายเพราะเห็นอกเห็นใจกันนะบางทีนัดกันบางทีเมืองไทยก็รถติดอาจจะมาสายบ้างอะไรบ้างบางทีนัดวันนี้มาอีก3
ครับ
วันข้างหน้าอะไรเงี้ย ก็ให้อภัยกันไป
มันอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า นานเหลือเกิน
สำคัญที่สุดว่าเวลามีนัดแล้วต้องทำตามนัดให้ได้คนเราพูดอะไรแล้วก็ทำตามนั้นให้ได้มาแป๊บหนึ่งก็มาแป๊บหนึ่งก็ให้เขาได้บางคนแป๊บหนึ่งก็ไม่มาด้วยซ้ำไปบางทีไม่เฉพาะคนรักนะ
ครับ อืม อืม อืม
อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยพ่อจะพาลูกไปเที่ยวที่นั่นแม่จะพาลูกไปเล่นของเล่นที่นี่แล้วบางทีไม่พาไป
เออ โอ้โห
ผัดวันประกันพรุ่งไปในทางพุทธศาสนาเขาบอกไม่ทำหรอกความดียังร้อนนักยังหนาวนักยังเช้าอยู่ไม่ทำสุดท้ายความดีก็ผ่านไปโดยไม่ได้ทำเลย
โอ้โหนะฮะ
นะดังคำสอนที่ว่า
ครับผม
หินโยติหินยติโปโส
แปลว่า
คนผลัดวันประกันพรุ่งมีแต่จะเสื่อมจะทำความดีจะรักกันจะดูแลกันทำนัดทำเลยทุกคนทุกท่านและเราจะได้ความรักที่มีคุณภาพรักกันอย่างยั่งยืนยาวนานทุกคนทุกท่านเจริญพร
สาธุ แหม่นะครับผมไม่อยากให้ผ่านวันนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าศิลปินที่มาน่ารักเหลือเกินนะครับผมอยากให้ยืนนานๆนะฮะชุ่มชื่น แบบผมไม่กล้าหันมานะพระอาจารย์
เจริญพร
หันมาแล้วแบบอาย
นะ
แต่ก็ต้องหันเพราะว่ารายการต้องคุยกับเขาไง
เจริญพร
แกนจ้า หันเลย ให้ฝากผลงานหน่อยกันครับน้องแกนครับ
ค่ะก็ตอนนี้มีเพลงประกอบละครเรื่องสื่อริษยานะคะที่กำลัง on air ทางช่องวัน
ครับ
ที่ร้องไว้เพลงแรกนะคะสิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉันนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เพลงแดนซ์ออกมาในช่วงเมษาด้วยใช่ค่ะยังไงฝากติดตามละกันค่ะ
รับสงกรานต์พอดี
ใช่แล้วค่ะ
แดนกันทั่วประเทศเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับน้องแกรนครับผ
ขอบคุณมากค่ะ
มครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องแกรนอยู่กับเราอีกหนึ่งวันนะฮะเดี๋ยวเจอกับเธอได้อีกครั้งหนึ่งทีเดียวนะครับผมแหมวันนี้หมดเวลาหมดครับพระอาจารย์ฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
น้องแกนอยู่กี่วันนะ
อยู่อีกทั้งเดือนเลยก็ได้
วันเดียวพรุ่งนี้ อยู่กันเป็นปีกันเลยทีเดียวนะ
ยินดีค่ะ
ถามคิวเขาก่อนหรือเปล่า เอาแน่น นะครับผมยังไงวันนี้หมดเวลานะครับติดตามรายการไร่ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับผมนะฮะ9 โมงแบบนี้ครับทางช่อง GMM 25 นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ฟังเพลงบรรเลงธรรมสวัสดีครับ